เมียจ๋า มันสิปีใหม่แล้วเด้นี่ ที่รักอยากจะให้เขาแบบว่าปรับปรุงหม่องใดบ่ เขาบ่ดีหม่องใด อยากให้เขาปรับปรุงหยังหม่องใดบ่
ก็อยากจะให้เพลาๆ ลงเรื่องเครื่องดื่มหน่อย เป็นห่วงสุขภาพตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อะไรที่มันไม่ดีก็เพลาๆ ลงหน่อย เครื่องดื่ม อะไรประมาณนี้ อยากให้รักษาสุขภาพ อยากให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆ อะไรประมาณนี้
อ๋อ
แล้วที่รักล่ะ ที่รักมีอะไรอยากให้หนูปรับปรุงไหม
อยากให้หนูปรับปรุงเหรอ ก็เรื่องอารมณ์ล่ะ อย่าสิใจร้อน อย่าสิด่าผัวคักหลาย ให้ปรับแหน่
เรื่องอะไรนะ
เรื่องอารมณ์ล่ะ อย่าใจร้อนหลาย ให้ฮู้จักใจเย็นกับผัวแหน่ มันสิด่า
ใจร้อนตอนไหน ฮะ หนูใจร้อนตอนไหน หนูก็ใจเย็นมาตลอด ขอไปไหนก็ให้ไป แล้วใจร้อนตรงไหน บอกใจร้อนตอนไหน โอ๊ย ทำไมพูดไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้ ไปเคยใจร้อนตอนไหน หนูไม่เคยใจร้อน ห่วย
ตามนั้นแหละพี่น้อง